งอกให้งอก เออเอาละเอาละเอาละคือบอกใส่ ต้องใส่ความรุนแรงจังหน่อย
หลือออกเลย
มั่งขาย
มากอย่างเดียว
มั่ง
เจ้าของมาอยู่อ่ะ
ของไปอยู่
โอ้ย
มั่ง
มางขายอะไร
มั่งง่ายเดี๋ยวห้อง เอาออกไงใครตัวแต่ละอย่างพุ่นน่ะ
ดึงออกมาเลยบ่ได้บ่
มันออกได้สมีนะ
แม่นบ่
นี่ก็เอาออกวิทย์แหละ แต่สิง่ายกว่าหมุนกับกันหู้หน่อยๆตัวนะเจ้า
แม่นที่
เออยิงจี
เออนี่
ส้มเป็นสร้างเนี่ยเว้ยกูหันกล้องจ้องกล้องจ้องอยู่ไหม
<laughs>
เฮ้ยเอานี่จับมือยัง คลิปล็อกวะ
ขึ้นตัวกันเลย17ก็มีตัวเดียว
โอ้ สู่ให้อยู่ซุ่มเจ้า ลูกมือสัปเหร่อครับ <laughs>
เอาบล็อกวะ นี่บล็อกวะ
หาดูยากนี่
เออนั่นออกได้อยู่ดอกเอามึงไป โอ้เขามาเชื่อมปิดหูน็อตตัว
ขี่เชื่อมนี่ตีบัดนี้
นั่นแหละ
งัดแม่นแตกเบิดเลยบ่
แล้วไม่ได้เอาเขาอ่ะ
ใช้มังเลย
ฮะ
มังเลยกี่เชื่อม
ที่เตรียมมางานแม่
อ๋อนั่นตัวตั้งนะ
ครับ
มากี่ส่งนั่นตัว
มีแต่สิงัดเดี๋ยวบ่งัดก็บ่
โอ้เช่าทั้งล่างตัวนี้มันบ่เก็บกันเพราะตะของมันเหี่ยวออก
แม่น
โอ้จะเห็นแบบใดเว้ยกับเลยเนี่ย
น็อต <laughs> ผู้น็อตมีบัก3-4ตัวจับอยู่ตัว2ตัว
<laughs> รับบ่พ่อ อันนี้มันเป็นอย่างที่ตรงหรือ
รูสองไม่ เปลี่ยนใหม่เลยใช้ของเดิมมันดีกว่า
อันนี้ของแต่งไปเยอะ
ที่ของสูตร
ของสูตร ต้องเปลี่ยนมาใส่ของเดิม อันนี้เขาเอิ่นอหย่างเสยตะตัวเนี้ยเนี่ยที่เอาออกมาเนี่ย
กูสอง
กูสอง
ศัตรูสอง
มันปันเนี่ย
กันโทรีบ
อ๋อ มันใหม่วะดี
แต่ถ้าไหม
อ๋อมันฝืด
งามรัดแปลงงามรัดแปลง
สายพานก็เลยใหม่ อืม
มันเปลี่ยนใช้ของเดิมแล้วนี่ ขายึดท่อนี่นะที่ต้องเฮ็ดไหมวะ
พอไม่งั้นหูมันบ่ทำบ่คือกัน
มันได้อยู่แบบนี้แต่ว่าคือเพียงว่ามันบ่ได้ศูนย์จากตัวนี้ไหม
ครับ
เอาถอดตัวนี้ออกมันต้องเฮ็ดตัวยึดท่อใหม่ ตัวยึดน็อตแต่ว่าตัวยึดน็อตเฮายึดแค่สองตัวมันอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ฟังนั้นมันเบื่อยังวะ ถ้าชอบไอ้ตัวยึดสกรูนอนไหม
ไป เบอร์12
นี่ใส่หัวบอกอีใส่
อยู่เทิงหมดแล้ว
ยกขึ้นเอาให้ได้ปัจจุบันทุก
โอ้
น็อตก็สิหายเบิด ถอดไปถอดมาหายไปเบิด
อยู่ในนี่บ่
เป็นความลำบาก คุณ ซื้ออะไรเพิ่นหลาย
แมง ล็อกสองสั้น
คุณ
เท่แมงเลยเหรอกู
เนี่ยซื้ออะไรเขาจนได้เสือมาเนาะ คิดเอา
โอ้เสือนี่โดนแล้ว
แม่นบ่
หลายปีแล้ว
นาเดียวจอดนาเดียวจอด
แบบนี้ก็บ่ไหวเด้เนาะ
ต้องหมุนซอยป่ะ
เชี่ยวออกแบบแล้วนี่อู้ ขี้ตม สับหรือเอาสะพานออกเลย
นี่นี่นี่ถอดสปริงก่อนเนี่ย
ขี้ข้านถอดนะ งานจังเดียวฮะ เออนี่มึง งานจังเดียว งานจังเดียว
อืม โอ้ เหลืองไม่หมด
หืม ดู เฮ้ย มันเบอร์ยังไว้แก้ว13แม่นบ่
12ได้ไหนวะ เออ13
โอ้เรียบร้อย มาอย่างเดียว
หาบเงินหาบทองเข้าบ้าน
มีจม
เออ
หาบน็อตหาบกุญแจ
เข้าบ้าน <laughs> ตาม สโลแกนของท่าน
หาบน็อตหาบกุญแจหาบเครื่องมือเข้าบ้าน โอ้ยนี่มันจะใช้ของเขา เช่าถอดออกยัง เออ
นู่น ไปหรอ
นั่นแหละ เรียบร้อยมาอย่างเดียว
นี่ครับล่าสุดก็ ประมาณนี้ครับลืออีกแล้วครับ อู้ มันมาแล้วลูกพี่เอ้ย
เรื่องนั่งถนัด
เรื่องลือขอให้บอก
อืม
นะต่อไปถอดตัวตั้งเลย โอ้เออโอ้
ใส่
12เลย
ถือถ่ายรูปได้ไหม
เอายังนะไอ้
เบอร์12
ปากตายนะ
บล็อกก็ได้
เป็นหยังล่ะ
12 14 14นั่นเลย
เป็นหยังล่ะอ้าว
12บอก
14นำ
เก็บ14ได้ สองของที่สองหา14แล้วพวกเอาหา 14มีบ่ได้ ถอดหัวกะโหลกหน่อยไหม
เห็นไหม
เออ
ตอนนี้นะ
เธอต้องดึงถอยหลัง ตัวดึงเธอถอยหลัง
เชี่ย
เออบอกว่า
มันขาตัวขาจับเขาอีกนี่
หายจับยังอีก
ขาจับไอ้ตุ๊กตา ขาจับไอ้นะตุ๊กตาลูกปืน เห็นไหมมันคัดอยู่นี่ไหม
โอ้ย งอกไม่งอก เออ อะไร ลูกบอกใส่ ต้องใส่ความรุนแรงจังหน่อย เออ
เออ เออ
เออ
โอ
รถ้บ่มึง
หลุดบ่บัดนี้มันจื้อ มาเงินเบิด
โอ้เชื่อมไปเชื่อมไล่มองหมดเลยเตรียมไปเบิ่ง
เออ
แกนมันหลุดแกนมันหลุด โอ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอ้ ข้ายังอีกบัดนี้ เออ
เออ
เนี่ยข้ายังอีก
มึงสิไปไสรอด กูสิพยายามมองโอ้
นั่นละ มา ลองน้ำไปซื้อไหม
เออเนี่ย
หนักอยู่เด้บ่านี่ เกี่ยวเนาะ
โอ้ ทีมรวด
ถอดหัวกะโหลกมา
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยหัวกะโหลกไม่ต้องถอดก็ได้ เออตัวลองหาเนี่ยอยู่ให้มันสนิทสนิทเบิ่งเฮา มันติดอย่าง ไว้พอทำนี่ ตัวเอาตัวนี้ไปตัดวันนี้
มันติดอยู่ มันก็สนิทอยู่มันบ่มีมันน็อต
มันต้องน็อตเบอร์10อะยึดข้างในอ่ะ เห็นปะ
นี่ยึดบ่นี่
เออนั่นแหละ
ไอ้หูมันบ่ตรงกันนี่ดิ
ต้องถอดไปเจียป่ะวะ อะไปเจียบางทีเชื่อมออกไหมเช่าเดี๋ยวเขามาใส่น็อตเอา
นี่เขาจับน็อตจักตัว ตัวเดียวนี่นะ
จักเขาแล้ว เจ้าก็ใส่น็อตเอียงอะ หกเหลี่ยม
ตัวเดียวนี่แหละ เบอร์ 14 เบอร์ 12
ใส่มันยึดหม่องไหน
นี่ตัวเดียว
มันต้องใส่ย่างขี้หมูหมา ต้องใส่สองตัวไหม ตัวเทิงตัวหนึ่ง ล่างตัวหนึ่ง แม่นบ่ล่ะ
มันก็สนิทอยู่ได้ก็บีบเลย
อันนั้นเหลือแต่ขี้เชื่อมบ่นะ
ขี้เชื่อม ง่าออกเลยบ่ นี่จะได้
ง่าออกเวลาใส่กับบ่แม่นต้องเอาไปเชื่อมอีกบ่
เจ้าของเขามาเขาสิวางนี่
ต้องเปลี่ยนนี่นำบ่ นี่จะ
บ่ ตัวนี้บ่ต้องเปลี่ยน เอาไว้นั่นล่ะ
เอาไว้สิแล้วซั่น
เออ หาแต่น็อตมาใส่มันตรง
หาหมูอุดเอาไหม เกี่ยวไปก่อน
ใส่น้ำแม่จะขีด
เอ้ย เอาละเด้อ หมางอย่างเดียวครับ ช่วงนี้
โอ้ย ชอบรื้ออะ
<laughs> ว่าชอบรื้อ
อย่างเดียวเลย
ทุ่งนี้พี่ขอนะจ๊ะ รื้อออกมาให้หมด
ถือว่าสุกตัวเลย
ไหลมัน อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ